นี่คือแป้งปอเปี๊ยะเวียดนามนะครับ นอกจากเอามาทำปอเปี๊ยะสดสไตล์เวียดนามแล้วนะครับ พลเคยเอามาประยุกต์ทำฮะเก๋าอย่างง่าย วันนี้เราจะนำมาประยุกต์ทำก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งอย่างง่ายครับ กุ้งนะครับ โรยเกลือลงไปเล็กน้อยครับ เบกกิ้งโซดา เหล้าจีน น้ำมันงา คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ สำหรับตัวซอสนะครับ เราจะทำไปพร้อมๆกับการทำก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งเลยนะครับ ปิดหน้าด้วยฟลอยด์นะครับ เราจะนำตัวน้ำซอสของเรานะครับ และก๋วยเตี๋ยวหลอดไปนึ่งพร้อมๆกันเป็นเวลา ห้า นาทีครับ ส่วนตัวน้ำจิ้มนะครับ เราคนนะครับ ให้น้ำตาลที่นอนก้นละลาย เป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดแบบง่ายๆนะครับ ใช้เวลาเพียงไม่นาน แต่รสชาติออกมาอร่อยมากทีเดียว อยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับ